พูดไปด้วยนะคะ
พูด
ว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้ไปที่แบงค์นะคะ แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ต้องกลับมา upset ผิดหวังต้องรอ ID card ก่อนนะคะ แล้วก็มาทานอาหารเวียดนามที่ร้านเฝอมีน้องสาวที่เขาขับรถมาให้เนี่ยค่ะเขา take care ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้เราก็มาที่ยิม เพื่อที่จะมาสมัครออกกำลังกายนะคะ เราก็ผิดหวังอีก <laughs> เราก็ผิดหวังอีก เสร็จแล้วเราก็จะมาอาทิตย์หน้าอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับยิม
นั่นแหละของ
ก็ไปแอบถ่ายรูปไว้เยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวโชว์ ส่วนตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับบ้านซีนี้นะคะ เพราะว่าเจ้านายสั่งว่าเย็นนี้จะเลี้ยงที่บุฟเฟ่ต์เตรียมท้องไว้ทานอาหารด้วยค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณน้องที่พาขับรถพามานะคะ ขอบคุณน้องแอนที่จะเลี้ยงบุฟเฟ่ต์แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย see you next time.